ท่านเคยมีความปรารถนา อยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาก่อนบ้างไหม ในขณะที่ท่านมีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นน่ะ หากท่านมีความปรารถนามาก ท่านย่อมทิ้งความเป็นตัวเองไปลืมตัวยอมทิ้งตัวเองไปเลย การชนะตัณหาของตนนั่นแหละ เรียกว่าการชนะตัวเอง แล้วทำยังไงถึงจะชนะตัณหาได้ ความสุขที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าความสุขในกามคุณนั่นน่ะ ท่านเรียกว่าทานหรือเรียกว่าจาคะ คนที่ไม่เคยให้ทานไม่เคยถึงความเสียสละย่อมไม่มีทางรับรู้ถึงความสุขที่ละเอียดยิ่งกว่ากามไปได้ เขาจะหลงติดอยู่ในกามภพ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่เกินรูปไม่เกินเสียงไม่ไม่เกินกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนนี้ไปได้ เพราะใจมัน พัวพันยินดี แต่บุรุษ บัณฑิตผู้ใดก็ตาม รู้จักจาคะ หรือเรียกว่าทานนั่นเอง ใจดวงนั้นจะสามารถรองรับกับความสุข ที่ละเอียดสุขุมยิ่งกว่ากาม ความสุขที่ละเอียดสุขุมยิ่งกว่ากามละเอียดประณีตยิ่งกว่านั้นคืออะไร คือความพ้นไปแห่งกาม หรือเรียกว่าเนคขมมะคือการออกจากกามความพ้นความหลีกเล้นไป ความสุขที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าความพ้นไปแห่งตัณหาแห่งกาม คือความพ้นคือ ความรู้ที่เห็นตรงตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ เมื่อไรที่ใจของผู้ใดก็ตามที่เห็นตรงตามความจริงแล้ว ว่าอะไรเป็นทุกข์ เห็นด้วยตัวเองนี่แหละ ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์เขาย่อมละสิ่งนั้น เมื่อเขาละสิ่งนั้นแล้วเขาย่อมพ้นจากทุกข์ด้วยมรรค มัคคาปฏิปทา